ประเทศอื่นเขาทำนะ แล้วเขาก็จะให้คนประเทศเขาเนี่ยเขียนขึ้นไปว่าเราจะจัดบริหารจัดการยังไงทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้ ดูอย่างนี้แล้วคนเชียงใหม่ไอ้คนภาคเหนือเขาต้องไม่จนเห็นไหมครับบ่อน้ำมันเยอะแยะคนอีสานจนไหมครับก็ไม่ควรจะจนสองภาคนี้เป็นภาคที่จนที่สุดในประเทศไทย เป็นไปได้ยังไงครับ พี่คนโต เอาสมบัติไปหมดแล้ว น้องคนเล็กเหลือแต่หนี้ ผมไม่รู้พี่คนโตเป็นใครนะครับเราต้องคิดเองแต่นี่คือเหตุการณ์เรื่องที่บอกว่าพอน้องคนเล็กเกิดขึ้นมาพี่คนโตบอกบ้านเราจนไม่มีทรัพย์สินเลย ถูกไหมครับแต่พี่คนโต ร่ำรวย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นประชาชนที่เป็นน้องคนเล็กทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่าเราต้องเรียกร้องเราต้องจัดการนะครับ ผมพาไปดูต่อนะครับผมพาไปดูต่อภาพนี้ดูต่อไปดูในทะเลในทะเลอุดมสมบูรณ์ไหมท่านดูสิครับมันอุดมสมบูรณ์ไหมครับแหล่งแต่ละแหล่งเนี่ยมันใหญ่กว่าจังหวัด หนึ่งจังหวัดทั้งนั้นเลยนะ ท่านดูตรงนี้เบอร์62นี่เขาเรียกว่าแหล่งแอ่งหัวหินแอ่งหัวหินใครมีบ้านอยู่หัวหินมั้งครับถ้ามีนะครับต่อไปจะเห็น oil rig โผล่มาในทะเลนะฮะ นี่นะฮะเบอร์62นะฮะ แต่ก่อนนี้ท่านทำไมถึงไม่รู้ว่าเขามีพลังงานรู้ไหมครับเขาขุดเจาะตรงกลางนี่ครับตรงกลางเช่นแอ่งเบอร์55เบอร์54ท่านไม่เห็นหรอกอยู่กลางทะเลชาวประมงเท่านั้นที่เห็นท่านไม่มีวันเห็นเลยแต่วันนี้สัมปทานใกล้ฝั่งขึ้นมาเรื่อยๆถ้าท่านไปอ่านข่าวจะพบว่าเขาเริ่มไปทำประชาพิจารณ์และประชาชนก็ต่อต้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า มันใกล้บ้านเข้ามาเราใกล้บ้านเราเข้ามาทุกทีทุกทีทุกทีแล้วนะ เราต้องตื่นรู้และสิ่งที่เราควรก็คือว่าควรจะได้รับข้อมูลที่แท้จริงท่านดูแอ่งนี้ครับ58ไอ้แหล่ง58เนี่ย เป็นแหล่งที่มาเลเซียเฉือนเข้ามาในเราไปแล้ว เรียกว่าแหล่ง JDA แอ่ง JDA นะครับ Joint Development Area ของไทยมาเลเซีย แอ่งนี้มีความสัมพันธ์อย่างไรสำคัญอย่างไรแอ่งนี้เนี่ยมาเลเซียเขาเรียกแหล่งน้ำมันทาปีส น้ำมันทาปีสคือน้ำมันที่แพงที่สุดในโลก ถ้าท่านไม่เชื่อผมเข้าเว็บไซต์ ทาปีสเป็นน้ำมันที่แพงกว่าน้ำมันเบรนท์ทะเลเหนือ แพงกว่าน้ำมันเวสต์เท็กซัส แพงกว่าน้ำมันดูไบแพงที่สุดในโลกถามว่าทำไมถึงแพงที่สุดในโลก เบาใสกลั่นง่าย ได้เบนซินเยอะได้ดีเซลเยอะ น้ำมันที่มีราคาถูกเช่นน้ำมันเตาน้อยถึงไม่มีเลย นะครับแล้วน้ำมันที่เบาชนิดนี้มลภาวะจะมาเกาะยาก กำมะถันจะมาเกาะยากเป็นที่ต้องการของประเทศพัฒนาแล้ว เราจึงเห็นว่าน้ำมันชนิดนี้เราไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับคนไทย ไปต่างประเทศเดี๋ยวผมจะให้ดูกระทรวงพาณิชย์อเมริกา นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับไปต่อนี่คือแปลงสัมปทานปิโตรเลียมฉบับนี้ดูเก่าไปนิดหนึ่งจริงๆตอนนี้เต็มพื้นที่ไปหมดแล้ว แล้วบอกว่าไม่มีพลังงานแล้วมันจะมีแผนที่นี้ขึ้นมาได้ยังไง พลังงานน้อยแล้วมีขึ้นมาได้ยังไงมีขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นสีๆนะครับลองดู นี่นะครับนี่คือ4แหล่งบนบก4แหล่งในทะเลที่ใหญ่ที่สุดละกันผมเรียงมาให้ดูนะครับบนบกใหญ่ที่สุดคือแหล่งสิริกิติ์นะครับ 2,000 ล้านลิตรต่อปี แหล่งเพชรบูรณ์94ล้านลิตรต่อปี แหล่งสุพรรณบุรี90ล้านลิตรต่อปี แหล่งฝางเชียงใหม่ขุดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6ต้นรัชกาลที่6ร่วม100ปียังไม่หมด ยังขึ้นมา60ล้านลิตรต่อปี แล้วเขาบอกว่าแต่ละหลุมจะหมดภายใน10ปี20ปีทำไมฝางไม่หมดสักทีนะครับ ไม่หมดนะฮะเกือบ100ปีแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้พอพูดอย่างนี้เขาก็จะไม่ตอบผม นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งไปดูในทะเลนิดหนึ่งในทะเลน่าตกใจกว่าแหล่งบงกฎ 10,000 ล้านลิตรต่อปี แหล่งปลาทอง2 3,600 ล้านลิตรแหล่งเอราวัณ 3,300 แหล่งอาทิตย์ 3,200 ล้านลิตรต่อปี ข้อมูลกระทรวงพลังงานนะครับ แล้วบอกว่ามีน้อย ก็ดูแล้วมันก็ไม่น้อยนะฮะท่านจะต้องให้มีเท่าซาอุดิอาระเบียท่านถึงจะยอมรับว่ามีเยอะหรือไงก็ไม่ทราบแต่ผมบอกผมเรียนอย่างนี้ เราไม่ได้มีพลังงานมหาศาลแต่เราจัดอยู่ประเทศในกลุ่มที่มีพลังงานมากนะครับ ท่านจำรถไฟขบวนนี้ได้ไหมครับ ดอนเมืองจำได้ไหมฮะ รถไฟวิ่งมาจากภาคเหนือมาคว่ำที่ดอนเมืองจำได้นะฮะ ข่าววันแรกบอกน้ำมันดิบนะครับข่าววันที่สองบอกน้ำมันเตา ผมจะเฉลยให้ท่านว่ามันเป็นน้ำมันอะไรท่านดูที่สีรถ นะครับไม่ใช่ดูที่ด้านข้างรถนะครับไม่ใช่ตรงสีเหลืองด้านข้างรถสีอะไรครับสีดำถูกต้องไหมครับไปเข้าเว็บไซต์การรถไฟท่านจะรู้ความจริงเลยรถไฟมีสองสีสีเทากับสีดำสีดำน้ำมันดิบสีเทาน้ำมันสำเร็จรูปรูปนี้สีดำจบเลย วันแรกข่าวออกมาถูกต้องวันที่สองทำไมต้องแก้ข่าว ผมอยากรู้ว่าทำไมยิ่งมีการแก้ข่าวเนี่ยผมรู้เลยว่ามันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง เกี่ยวกับความจริงเรื่องนี้รถขบวนนี้27โบกี้โบกี้ละ 40,000 ลิตร เที่ยวเนิน1 ล้านลิตรนะครับ วันละ6เที่ยวนะครับ เยอะไหมครับ แล้วทำไมเขาไม่บอกเราครับเขาบอกเราไม่มี นะครับ นี่ครับเห็นชัดๆเห็นชัดๆนะครับและมาจากแหล่งนี้ครับลานกระบือกำแพงเพชร 2,000 ล้านลิตรมันจะลงมาวันละ6ล้านลิตรไม่ได้ได้ยังไง นี่คือคำตอบ ทำไมถึงต้องบอกเราว่าไม่มีทำไมถึงต้องบอกว่ามีน้อยและที่สำคัญที่สุดเห็นไหมครับต้นไม้เต็มเลยไม่เห็นมันลานกระบือมันเป็นทะเลทรายนี่นา ท่านรู้ไหมครับลานกระบือมีหลุมผลิตกี่หลุมณวันนี้มากกว่า400หลุม มันเป็นทุ่งนาสลับกับแท่นเจาะแต่ลานกระบือเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่าง มันไม่ต้องเป็นแท่นเจาะแบบนี้มันเป็นแค่วาล์วเปิดปุ๊บไหลเลย เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก Christmas tree Christmas tree เหมือนก็ต้นคริสต์มาสนะฮะเปิดมาแล้วโอ้โหมีแต่ทรัพย์สินไหลออกมาเขาเรียก Christmas tree นะครับท่านไปอ่านมันจะเป็นหัววาล์วเท่านั้นเองแล้วเปิดปุ๊บมันก็ไหลเลยแต่บางที่เห็นไหมครับมีหัวโยกหัวโยกพวกนี้แสดงว่าแรงดันไม่เยอะต้องโยกสูบมันขึ้นมาแต่ลานกระบือไม่ต้องโยกนะครับไขปุ๊บออกเลย เวลาเจาะอาจจะเห็นเป็นแท่งอย่างนี้นะครับลงไปเจาะเจาะเสร็จแล้วเอาออกติดหัววาล์วไขปุ๊บออกเลย เป็นแบบนั้นเพราะนั้นลานกระบือจะเป็นหัววาล์วเนี่ยสลับกับทุ่งนา ไปทั้งหมด450กว่าหัวเดี๋ยวผมมีตัวเลขทั้งหมดนะครับ ภูห้อมอุดรธานี ภูห้อมอุดรธานีกับน้ำพองขอนแก่นเนี่ยรวมกัน 1,000 ล้านลิตร คนที่นั่นรวยขึ้นหรือยัง หรือเป็นหนี้เป็นหนี้นะครับเห็นไฟพ่นมาออกมาไหมครับ NGV นะครับ ที่จะมาขายกันทิ้งทุกวันนะฮะทิ้งทุกวันทิ้งทุกวันแต่บอกต้นทุน15 บาทแล้วท่านทิ้งไปทำไมล่ะครับ ทิ้งทุกวันฮะ ยืนยันนะครับอเมริกา2 บาทฮะ2.50 บาท ไปต่อนะครับในทะเล มีแท่นแบบนี้นะครับปี 2553 รายงานของกระทรวงกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเองบอกมีแท่นในทะเล308แท่น ท่านไปดูดีกว่าผมให้ดูของจริงเลยของจริงภาพจะเป็นแบบนี้ท่านเห็นไหมครับแต่ละอันเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองที่อยู่ในทะเลมีคนอยู่ได้ท่านเห็นเรือไหมครับเรือเหล่านี้มารับน้ำมันไปต่างประเทศทำไมอ่ะเวลาข้าวขาดก็ห้ามส่งออกเวลาน้ำตาลขาดก็ห้ามส่งออกน้ำมันขาดส่งออกตลอด นะครับส่งออกตลอดนี่ครับไปดูแหล่งบงกฎ 10,000 ล้านลิตรหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไฟพ่นไหมครับพ่นสองที่เลยนะฮะแล้วบอกก๊าซแพงนะฮะพ่นทิ้งตลอด ก๊าซแพงก๊าซแพง นี่ครับแหล่งปลาทองดูชัดๆสวยไหมฮะ เหมือนตะวันออกกลางไหมครับภาพแรกๆที่ผมให้ท่านดู แหล่งเอราวัณนะครับ เอราวัณ เป็นไงครับใหญ่ไหมครับสวยงามไหมครับ แหล่งอาทิตย์ ท่านทราบไหมครับในรายงานกระทรวงพลังงานเนี่ยฝรั่งที่เป็นเจ้าของแหล่งพวกนี้เขาเรียกแหล่งนี้ว่าอะไรรู้ไหมครับเขาตั้งชื่อใหม่ เขาเรียกว่าแหล่ง Big Oil ขนาดเขาตั้งชื่อแหล่งบิ๊กออยล์กระทรวงพลังงานบอกว่าเราไม่มีพลังงาน ก็เราให้เขาไปหมดแล้วไง เขาใช้ชื่อว่าแหล่งบิ๊กออยล์นะครับซึ่งในรายงานกระทรวงพลังงานเลย ฝรั่งเรียกแหล่งบิ๊กออยล์ ผมก็งงว่าแล้วยังปฏิเสธกันอยู่ทำไม ว่าเราไม่มีนะครับมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรทุกหน้าเนี่ยผมจะให้เว็บไซต์ท่านไว้หมดนะครับเพื่อท่านจะได้ไปตามดูเองด้วยตัวเองว่าผมไม่ได้เอามาจากที่ไหนเลยก็เป็นแหล่งที่มันมีข้อมูลเหล่านี้จริงๆนะครับ ทีนี้มาดูอันนี้สำคัญเหมือนกันเพื่อเป็นการยืนยันว่าเรื่องนี้จริง อันนี้คือผังประเทศไทยปี 2600 ทำเมื่อปี 2546 ทำเมื่อปี 2546 นะครับคิดดีๆ 2546 ภาพที่เป็นสีเหลืองคือแหล่งปิโตรเลียมแสดงเขารู้มาตั้งนานแล้วว่าอีสานท่านดูอีสานก่อน ท่านดูอีสานดีๆมันเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะ เขารู้ตั้ง2546ทำไมเขาไม่บอกคนอีสานและทำไมเขาไม่ให้คนอีสานมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการว่าจะทำอย่างไรกับแหล่งพลังงานนี้ และคนอีสานจะได้อะไร สุดท้ายวันนี้คนอีสานทะเลาะกัน นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร นี่ครับสอดคล้องไหมครับกับการให้สัมปทาน สีชมพูคือผลิตแล้วสีฟ้ากำลังพัฒนาอยู่สีฟ้าอ่อนนะครับสีฟ้าเข้มคือสำรวจอยู่ สอดคล้องกับภาพนี้ไหมครับสอดคล้องไหมฮะ สอดคล้องนะฮะ ภาพนี้จากกระทรวงพลังงานภาพเมื่อกี้ขอถอยอีกทีภาพนี้จากกรมผังเมือง ท่านไปขอได้นะครับแต่ท่านเดินไปขอเขาจะไม่ให้ท่านท่านก็ต้องใช้พรบข้อมูลข่าวสารเข้าไปขอและกรุณาเอารถกระบะไปด้วย เพราะว่ามันจะครึ่งหนึ่งของรถกระบะ และ ภาพผังปิโตรเลียมจะซ่อนอยู่ในเล่มคมนาคม อย่าไปดูเล่มพลังงานท่านจะไม่เจอจะซ่อนอยู่ในเล่มคมนาคมเพราะฉะนั้นเอารถกระบะไปถือพรบไปด้วยแล้วบอกว่าต้องให้เราเพราะเราเป็นคนไทย ท่านจะได้ลายแทงขุมทรัพย์สมบัติของประเทศไทยทั้งหมด นะครับอยู่ในนั้นเลยแต่คนไทยต้องไม่ทะเลาะกันนะเพราะว่าในนั้นมันบอกหมดเลยและเราต้องมาคิดว่าบริหารจัดการยังไงประเทศถึงได้ประโยชน์และพวกเราประชาชนถึงได้ประโยชน์จริงๆนะครับก็สอดคล้องกับการประมูลรอบที่20ของกระทรวงพลังงานเป๊ะ นะครับเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ตรงกับคำพูดของอธิบดีเหมือนกัน วันนั้นท่านยังไม่เป็นอธิบดีเมื่อปี54ท่านพูดไว้ตามนี้ว่าพื้นที่ของอีสาน20จังหวัด 170,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่มีศักยภาพปิโตรเลียม 100,000 ตารางกิโลเมตรโอ้โหเดินก้าวเว้นก้าวเลยนะฮะเจอปิโตรเลียมเนี่ย แล้วถ้ามันเยอะขนาดนี้ทำไมไม่แก้กฎหมายให้ประชาชนมีส่วนร่วม มันเยอะนะครับมันเยอะมากและในนั้นยังเขียนอีกว่ามีศักยภาพ คือไม่แพ้ตะวันออกกลางอ่ะเขียนไว้ในข่าวด้วย แต่วันนี้พอท่านเป็นอธิบดีผมเจอท่านท่านบอกเมืองไทยไม่มี ขุดเจาะหลุมหนึ่ง20 บาร์เรลผมไปเปิดเลยนะเจอหลุม20 บาร์เรลไม่เจอ เจอเป็นร้อยเป็นพันกับเป็นหมื่นผมก็บอกนะเวลาเปลี่ยนไปพอท่านเป็นอธิบดีท่านอาจจะเจอข้อมูลจริงก็ได้ว่าไม่มีหรือเปล่า เราก็ต้องตั้งข้อสงสัยไปแบบนี้นะครับ นี่คือแหล่งในทะเล ใหญ่ไหมฮะ แหล่งในทะเลนี่เลี้ยงคนได้ท่านดูพื้นที่มาเลเซียดีๆมาเลเซียอยู่ข้างล่างถูกไหมครับตามลูกศรที่ผมชี้วันนี้เขาตัดพื้นที่เฉียงขึ้นมาหาเราหมดแล้วนะครับ เพราะแหล่งตรงนี้คือแหล่งที่เรียกว่าทาปีสมาเลเซีย ตัดเฉียงขึ้นมานี้นะทาปีสมาเลเซียท่านเข้าวิกิพีเดีย เขาจะบอกไว้ว่าอยู่นอกรัฐตรังกรานูไป200 กิโลเมตรในทะเลก็คืออ่าวไทยนี่แหละ นะครับและพวกนี้คือเกิดขึ้นบนธรณีวิทยาเดียวกันทั้งหมดทั้งซ้ายทั้งขวา ท่านด้านนี้ก็แยงขึ้นมาข้างบนเราก็ยอมไปแล้ว ด้านนี้ก็แยงขึ้นมาข้างบนเราก็ยอมไปแล้ว ผมจำได้ว่าท่านกรุณาไปเปิด YouTube ลองค้นข้อมูลวันที่เจรจาไทย JDA มาเลเซีย ผู้ที่ไปเจรจาเพิ่งยอมรับเมื่อปีที่แล้วว่า เราไม่ทราบว่าใต้ทะเลมีอะไร ถึงเราทราบว่ามีแก๊สแก๊สวันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ผมคิดในใจนะครับถ้าเป็นผมผมไม่ทราบผมไม่เจรจานะผมบอกงั้นหยุดยังไม่เจรจานะจนกว่าลูกหลานเราจะรู้ว่ามันมีอะไรแล้วเราจะกลับมาเจรจากับท่านตอนนี้ต่างคนต่างไม่ต้องขุด มันไม่เป็นไรนี่รอ10 ปีได้ถูกไหมครับ เขาพูดว่าอะไรไหมไม่ได้เพื่อสัมพันธไมตรี ผมถามท่านว่าวันนี้เพื่อนบ้านท่านล้ำท่านมา1 เมตรในบ้านท่านท่านยอมไหมครับไม่ยอมต้องทะเลาะกันถึงที่สุดถึงศาลเลยถูกไหมครับ แต่คนไปเจรจายอมและบอกว่าไม่ทราบใต้ทะเลมีอะไร ผมว่าอย่างนั้นอย่าเจรจา ถูกไหมครับเพราะมันผูกพันถึงทุกวันนี้วันนี้เรายกเลิกได้ไหมครับไทย JDA มาเลเซียไม่ได้เป็นแหล่งน้ำมันที่ดีที่สุดในโลกเลิกไม่ได้ เสร็จเลยนะครับอันนั้นเป็นบทเรียนนะครับที่เกิดขึ้นมานานแล้ว โอเคผมไปต่ออันนี้เพื่อเป็นการยืนยันกับแหล่งต่างประเทศแหล่งนี้เป็นเว็บไซต์ของ Greg Croft Greg Croft เป็นคนที่มาทำมาหากินในอ่าวไทยมานานมากแล้วเคยอยู่บริษัท Pearl Oil ขอสัมปทานได้5แหล่งในอ่าวไทย เขาตอนนี้เขาทำหน้าที่รับแปลแผนที่ปิโตรเลียมใต้ดินนะครับท่านเข้าไปเลยท่านก็จะเจอภาพเดียวกับผมเห็นไหมครับภาพมันก็ยืนยันว่าตรงกลางอ่าวไทยนั้น